โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผม GE CAST ครับ วันนี้ก็จะมาทำการรับของของร้อยวิลพาผมนะก็
そうやって
เอาให้หมดนะ อืม
難しい顔で考え事をしているあなた、
เอาจริงๆ สุ่มตู้ฟรีเหอะ
とっても
<laughs> นะเป็นตู้ฟรีแบบตัวทองผมนะก็ไม่ได้เก็บจริงๆเลย ครบร้อยจริงๆ แต่เอ็กตานี่ผมจะไม่สนนะผมนะ ก็ปล่อยงั้นแหละ อืมเราจะไม่สนนะ เราเก็บมาหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะ หมดแล้วกำไรจะได้คืนแค่เหมือนเสียกำไรแต่ก็ได้กำไรคืนมาช่วงนี้ นะ ก็ อืมไปอ่ะอืม
任務達成。
อ๋อ
ご褒美が待ってるみたいだよ。
Daily Mission นี่เคลียร์คอมพีหมดแล้วนะ ว่างเปล่า
贈り物が届いた。
รับของแป๊บนะ
ねえ、何が
ของมีแล้วก็ของนะผมนะ กับจริงก็มีเยอะนะ มันจะมีพวกเพชรของไอของแรกนะ มันมีเยอะมาก มันมีของใครด้วยอ่ะ ปีฟ้าเหรอ เอาจริงๆเนี่ยแม่งยังเคลียร์พวก mission ของไอของไออะไรเกณฑ์เกณฑ์ quest แฟนตาซีอ่ะ เออน่าประมาณนั้น จะลืมชื่อวะเออใช่ น่าจะใช่ชื่อนี้แหละ เออเยี่ยมมากเลย
そうやって。
ไปตู้ฟรีดีกว่า เอาเลยจะจริงอ่ะ วันเนี้ยจะไม่ส่งตู้ฟรีสิบเอ็ดเลย <laughs> แล้วก็มีตู้พิเศษมาเนี่ย อยาก อยากกดอ่ะ <laughs> อยากกด <laughs> อยากกดโชว์ แต่ว่าไอ้นี่มัน rate drop แล้วไง มัน rate drop ร้อยยี่สิบห้า แล้วคือตู้หน้าเนี่ย มันก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่า มันคงเป็นคิริโตะแบบธาตุน้ำนะฮะ มันจะอัดมาเป็นธาตุน้ำหรือว่าหลอกลวงด้วยการเยอะโดยชุดโง่ๆ <laughs> นะฮะ ก็น่าจะเป็นธาตุน้ำนั่นแหละนะ ก็ผมก็คงเก็บไว้ยับยับเลยนะ ก็บอกเลยตอนนี้เพชรหมดสิ้น แต่ก็ยังแต่ก็ยังมีในพวก Story Quest อะไม่ยอมเคลียร์บั๊กอีกแล้ว
ファーストエレ
ก็มีเกมใหม่เข้ามาอีกแล้วของ เอส โอ วี เอส ผมนะ ก็หลายอย่างเลย อืม เพิ่งไลฟ์ไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะ ไม่นานนี่เองนะฮะ ก็ผมเลยไปยับยับเยี่ยมเยี่ยมเลยฮะ จริงๆอ่ะแม่งไป ไปไปเล่นไปนั่นเองไปพิมพ์ไปพิมพ์วี่ว้าวอยู่ <laughs> แล้วก็เห็นช่องคนอื่นมาตรงนี้เพียบเลย คนไทยก็มีนะเออ แปลกมากเลยอ่ะ อันนี้คงไม่มีอะไรหรอก มันคงมีอันเดิมนั่นแหละนะ อันเดิม ก็เกมไม่มีการประกาศว่าจะเปิดตอนไหน แต่ gameplay มีการให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปดูในใน YouTube ผมนะ ก็ ก็ถ้าใครอยากจะได้ช่องนะผมนะ ก็ เอส โอ เอ่อ บิต บิตเตอร์แคปผมนะ ก็พิมพ์ใน YouTube เลยผมนะ ก็ หรือก็ไม่ก็ถ้าใครเขียนไม่เป็นนะ เขียน S O S O V S นะ แค่นั้นนะครับ มันก็จะมี มันก็จะมีคลิปให้ดูแล้วเกมใหม่ด้วย ก็สามารถไปดูได้เลย ชิวๆเลยนะ
お待たせいたしました。
เกมมันจะบั๊กเยอะนะ
かしこまりました。ファースト
ออร่า gameplay ชอบนะ ใช้ได้ แต่ปัญหาคือสองเครื่องนี้มันจะเล่นได้หรือไม่ก็ไม่ทราบนะ ถ้าเล่นไม่ได้ก็เลยก็ไม่เป็นไร เราไม่รีบนะ เราเฉยๆ แต่กูเข็ด ไร้ธาตุอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว แอดมินอีกแล้ว ฮะ
お待たせいたし
เฮ้ย มันจะบัสตอรี่แบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
かしこまり。
เพราะว่าเกมน่าจะหลุดแน่ๆ
ファースト
<laughs> เตรียมหลุดแล้วก็เตรียมคลิปหายอะ ไม่มีอะไรเลย ไอ้สามบัตรนะ อืม
お待たせ
ก็รอได้เลยกับเกมใหม่
かしこ
สไตล์น่าเล่นมาก <laughs> แต่โครงสภาพแล้วน่าจะแดกพื้นที่เพียบแน่ๆนะ แต่คงไม่ขนาดนั้นหรอก เราอย่าคิดมาก <laughs> นะ ต่อไปตู้ทอง อ่า เอาจริงคลิปเนี้ยแม่งก็มีแค่ว่าสาระคือเก็บของ แล้วก็เปิดตู้ฟรี แค่เนี้ย ดีเนาะ อืม คลิปย่อยๆก็คงทำ ไม่ม่วง ได้ดาบใคร ฮะ ของใครแล้วนี่ ลูน่า ลูน่าอะไร ลูน่าซอสของใครวะ ซุ่มดาบเดียวมันเหลือเศษหนึ่ง <laughs> ขัดใจนะ อ่าฮะ รอต่อไป คือแม่งบั๊กอย่างนี้ตลอดใช่ไหม มึงจะเล่นอย่างนี้ ก็ได้ <laughs> ก็ได้ นี่วันนี้ได้อาวุธเกียร์เนี่ยสามปะสี่ดิเออ ได้สี่อัน แต่หนึ่งไม่ได้อัดคลิปเออ อันนี้ น่าจะเซเว่น <laughs> เงินฟรี เงินหายแน่นอน ทำไมไลฟ์พี่โตมันเยอะขนาดนี้ โห <laughs> พื้นหลังสองโอเค เดี๋ยวศุกร์หน้าก็ไอ้นั่นอีกเป็น อะไรนะ เป็นออยนอนรีเออ
お待たせいたしました。
รอได้รีบได้
何階をご利用でしょうか。
ไม่จะบั๊กอย่างนี้ตลอดก็ไม่ได้แล้ว <laughs> เหี้ย ตัวซ้ำใช่ไหม ซิลิก้าธาตุน้ำแน่นอน ไม่ต้องการันตี มีกี่ตัว เรามีดิเรามีน้ำแล้ว เอ้ย เราเรามีมืดแล้ว เออ เลือน้ำ ไป ต่อ ยุยการันตีรอบแรกอยู่แล้ว แล้วคือตี้น้ำเราเนี่ยมันขาดตัวคอสไอตัว
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
เยอะมาก เดี๋ยวต้องทำคลิปแยกไอ้นั่นอีก โอ้ย กูจะบ้าตาย
システムコール。 Generate Aerial Element。
เอาจริงแม่งจากสุดตู้ยูกินะ แต่มัน
First Element。
มันไม่คุ้มอ่ะ มันไม่คุ้มอ่ะ
私だって戦えるんです。覚悟してください。いきます。やー。
ถ้ามันเหมือนใครวะ
これならちゃんとママを守ってあげられますね。
ถ้ามันเหมือนใครโด้มันนึกมันนึกตัวไม่ออกโด้ เอ
私だって
อ
戦えるんです。
อ่ะ มันไม่สมตัวสิบเอ็ดแล้วอ่ะ <laughs> มันมาครับ มันมาครับ มา อีกรอบหนึ่งอ่ะ เชื่อไหม คงไม่ได้ตัวซ้ำอ่ะ คงได้ตัวเกลือ บั๊กแบบนี้ก็ไม่โอเคนะ ไม่ค่อยชอบอ่ะ
First Element。
ไปเจอตัวไปเลย
かしこまり
ยังไม่รู้สี
First Element。
อืม สาม <laughs> ดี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  ดี สวย เย้ thank you มาก สักตู้มา สักครั้งในชีวิตไหม อ่ะ กูยอมสู้มา สู้ต่อ <laughs> กูสู้ต่อ บักให้หมดเลยแคท <laughs> บักให้หมดเลย
お待たせいたしました。かしこまりました。 First Element。
บักให้หมดเลย รอบนี้ยังไงก็ได้ ตัวซ้ำก็ได้ ตัวใหม่ก็ได้ แล้วแต่คุณเลย เกลือขอบคุณมากครับ ไปละไอ้เหี้ย โอเคพอ โอเคครับก็เตรียม ไปคลิป <laughs> เอาจริงแม่งตู้ทองมันไม่ค่อยออกอะไรให้ผมเท่าไหร่นะ แต่ตู้เอาเอาแต่อาวุธอะมันเพียบเลย
彼女はいないの？
เอาคิดซะว่าคลิปนี้แม่งเป็นคลิปแบบว่าแบบ ลงไปงั้นๆอ่ะเออไม่มีคนดูก็ช่างมันนะ โอเค ไม่มีอะไรมากก็คลิปวิเคราะห์ไอ <laughs> ยู บี ยังไม่ได้ทำใช่ เกมใหม่มันก็จะมาพื้นที่กูต้องโละอีก เออ เอาเข้าไป ใช่ เอาอีกเข้าไปนะ ใช่ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำอะไรดี เอ็ม ดี อะรอแป๊บ มีคนถามให้สอนดาวน์โหลด <laughs> แต่แต่คลิปท้ายคลิปก็มีคนสอนอยู่แล้ว คือกรุณาใช้ Google แปลนะครับ Google แปล เชื่อเถอะ แต่สุดนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปคงไปคลิปแรงไอไรท่านี้ผมนะ ก็เดี๋ยวมาโชว์เล่น เอาจริงอ่ะ ยังไม่ใส่อาวุธพร้อมก็พร้อม บางตัว เกือบบางทีก็ใส่มาละกำลัง setting ตัวเองอยู่นะ เดี๋ยว ตอนเนี้ยยังมีปัญหาเรื่องการว่า กูต้องการของอัพชินอนไรธาตุอะอยู่ไหน เอามา <laughs> ด่วน ก็มีไอ้มิกเซอร์มันแปดล้าน อ่ะ กู spoil มิกเซอร์แปดล้านเบอร์คิวรี่ยังขึ้นอ่ะ กูจะดึงหัวทิ้งแล้วนะ อ่า เบรกชาร์จหนึ่ง ชาร์จหนึ่งเบรกหนึ่งเบรกเบรกชาร์จเบิร์บชาร์จ แล้วก็เบรกชาร์จชาร์จชาร์จไอ้เบรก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 สามเออ น่าจะคุ้มไหมมัน เอ้ย ไม่ดิ ไอ้นี่มัน <laughs> มันชาร์จชาร์จชาร์จนี่ว่ะเออหรือแบบมันมีสาม skill เอ้ย น่าสน คนเล่นนี้ได้ไงเนี่ย มี อี เอ็กซ์ คือสองไอ้สายสี่เนี่ยฮะ นั่งคิดนั่งไปมาแม่งบางคนไม่เอาชินอน ได้ตีแล้ว <laughs> ได้ตีแล้วเว้ย โอเค มีมานี่ผมนะ เดี๋ยวผมค่อยๆทำคลิปลงแรงต่อ แต่ตอนนี้คือคะแนนมันนิ่มๆ นะฮะ โอเค ไปแล้วฮะ see you again นะครับ goodbye ผมนะ ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ก็คือคิดเฉยๆไว้นะ วันนี้ลงลงที่ที่หน่อย